ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของ หวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมคะหลายคนก็โชคดี หลายคนก็พลาดนะคะ แต่ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มแอดแอดให้รูดสามนะคะ ก็ได้ไปนะคะ ได้หลายในหน่อยแอดกับบ่ฮู้นะคะ แต่ว่าได้นะคะ เอ่อ มาเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมคะว่าตัวเลขแนวทางของ อาจารย์แต่ละอาจารย์เพิ่นเข้าตัวใดเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์สองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของอาจารย์สองอาจารย์สองให้วิ่งที่สาม กับปรากฏว่า ตัวเลขแนวทางออกสามหกเนาะค่ะเนาะ สองสามหก ก็คือเข่าสาม ล่างบ่เข่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ล่างบ่เข่าอันนี้คือของ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองเนาะค่ะเนาะ ส่วนของพ่อแต้มนะคะ พ่อแต้มเขาเลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมขานี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้เน้นหลักสอง สาเหตุที่แอดได้เพราะว่า เลขวันพุธมันมันสิเป็นเลขเบิ้ลเลขเป๋าตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้น แอดก็เลยรูดหนึ่งหนึ่งสองสอง สามสามไว้ เลขออกอยู่ในมือแอดนะแอดเว้ามือเช้านี่ท่านผู้ชม เชื่อบ่ เลขสามชัดชัดหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวก่อนออกศูนย์สามกับสามแปดแอดก็ได้ทั้งสอง เที่ยวนี้มาสามหกแล้วก็สองสอง แอดก็โชคคือเก่านะคะ ได้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ถือว่า เฮามีโชคเนาะค่ะเนาะ ไปเมืองอีกของอาจารย์หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นของแม่เพชรนะคะ แม่เพชรแม่เพชร แม่เพชรเกือบแตกเนี่ยค่ะท่านผู้ชมนี่สามสองหก สามสองหกหกถ้าสูเฮาตัดซื้อก็คือเขา สูตรแม่เพชรท่านผู้ชมตรงมึงคักๆเพราะว่าเลขเล่าเข่าเด้ แต่ว่าเฮาสิตัดเล่นมีความละเอียดส่ำใดแค่นั้นเองนะคะนี่ค่ะ เลขเล่าหน้าเขานะคะ เราให้วิ่งรูดสามพร้อมนะคะท่านผู้ชมขาของแม่เพชร แอดบ่ได้เขียนลงแต่ว่าแอดบอกคนในกลุ่มอยู่ เราให้รูดสาม ต่อไปของ ของอาจารย์หนึ่งนะคะ ของอาจารย์หนึ่งของอาจารย์หนึ่งพวกเขากับท่านผู้ชมพลาดไป เขาเลขในตารางสองเออ เขาเลขวิ่งอยู่ เขาเลขในตารางคือสองนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองลุงหมานพ่อแต้ม หลักกับแม่เพชรนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามือนี้เลขที่ออกก็คือ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เก้าเก้าสองสองสามหก เก้าเก้าสองสองสามหกนะคะ นะคะ หลายคนที่อยู่ในช่องแอดกะ ได้รูด รูดสามแล้วก็เบิ้ล เบิ้ลแอดบ่ได้บอกเพิ่นดอก แต่ว่ารูดแอดบอกเพิ่นอยู่ แต่เบิ้ลนี่แอดจัดเอง แอดซื้อหกหก หกหกสามสามสองสองแค่นั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งหนึ่งน้ำพร้อมจ้ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ ผลลาวพัฒนามือนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูเลยนะคะ มึงว่า ท่านผู้ชมเลขสองสองมันมาตลอดเด้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าทิ้งเด้อ มันเป็นอะไรที่วันพุธนี่มาตลอดเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดกะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้เพราะว่าเป็นการสรุป หรือเป็นการพบกันหลังหวยออก หลังลาวพัฒนาออกเนาะท่านผู้ชมเนาะ มืออื่นแอดจะไปตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรใหม่นะคะ มืออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะสิเป็นช่วงใด เดี๋ยวแอดจะบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีนะคะ ผู้ใดมีโชคก็ขอแสดงความดีใจนำนะคะก็เจอกันใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันพุธเอ้ยวันศุกร์ วันศุกร์ที่แปดนะคะท่านผู้ชมค่ะวันศุกร์ที่แปดเอาใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ